สวัสดีครับ มิตรรักแฟน YouTube ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้วัน พฤหัสที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 เราจะมาคุยกันเรื่อง สิทธิ นะสิทธิเสรีภาพ คือว่าคนเราเนี่ยเกิด เป็นคนไทยเนี่ยต้องมี สิทธิเสรี มีอิสรภาพมีความเป็นประชาธิปไตยทุกคนรู้ดี ไอ้คำว่าสิทธิเนี่ย ความมีสิทธิ เสรี นะ คือทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม นะ คือว่าอยากจะให้สังคมเนี่ย ให้โอกาส บางที ชาวบ้านเขาเห็นนะว่าคนเนี้ยเป็นคนดี เป็นคนที่เอาจริงอะ ไม่ใช่เล่นเอาจริง เขาทำจริงๆอ่ะ ช่วยเหลือสังคม ทำงานทำการนี่ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยอ่ะ หนักเอาเบาสู้ ฝนตกฟ้าร้อง แดดจะออก เขาก็ไม่หวั่นอ่ะ อยู่ใต้ฟ้าไม่กลัวอะไรก็ฝนใช่ไหม ดวงอาทิตย์นี่ไม่กลัวไม่สามารถมาทำให้ความตั้งใจของเขาน่ะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คือชาวบ้านดูแล้วเขามีความเด็ดเดี่ยวนะมีความเด็ดเดี่ยว <coughs> มีความตั้งใจเขาเป็นคนดีแน่ละดูแล้วอะ บางทีทำงานอ่ะ เขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะเงินทองเขาก็ไม่เอาแต่เขาตั้งใจทำ อ่ะแล้วคนประเภทเนี้ย คุณมองไงอ่ะ เป็นคนยังไงอ่ะคนบ้าเหรอคุณมองเป็นคนบ้าไง มาทำอะไรวะเงินก็ไม่ได้ทำทำไมแปลกอะไรเงี้ย พูดกันตรงๆว่าถ้าคุณจะเลือกคู่เนี่ยเป็นสามีภรรยาเนี่ยคุณจะเอาไหมนะคนประเภทน่ะ เขาไม่มีตังค์ อ่ะทำงานแต่ไม่มีตังค์อ่ะ ไม่ได้เงินอะไรคุณจะเอาไปทำอะไร เห็นไหมคุณก็ไม่มีใครเอาหรอกจริงไหม มีใครอยากได้หรือคุณอยากได้เอาไปทำอะไร เอาทำงานที่บ้านคุณเนี่ยมา โอ้ถ้าทำงานที่บ้านคุณเนี่ยโอ้โหทำ แล้วคิดดูว่าเงินทองไม่เอาอ่ะ แล้วถ้าเกิดเอาไปทำไร่ทำนาล่ะ คุณเป็นคนควบคุมเลย การเงินการทองอะไรคุณจัดการเขาทำอย่างเดียวอ่ะ เขาเป็นคนทำงานอย่างเดียว เขาไม่สนใจอ่ะ แก เลี้ยงเขาแค่ข้าว ข้าวอาหารเช้ากลางวันเย็น แค่นั้นอ่ะ หาที่หลับที่นอนให้เขาหาเสื้อผ้าเขาใส่ น้ำท่าเขาอาบให้เขากิน มีที่หลับที่นอน เท่านั้นอ่ะเขาทำงานให้คุณไปเรื่อย ไม่หวังสิ่งตอบแทนไง เขาไม่ได้เอาเงินเอาทองใครไม่ได้ คือเขาทำงานเขาอยากทำงาน เขาชอบ ที่จะทำงาน ใจเขารักในการทำงาน ผมว่าโอ้คุณ แล้วเขาดูแลดีด้วยนะไม่ใช่ว่าสักแต่ว่า ทำแหละทำไม่เป็นไม่อะไรไม่ใช่เขาทำ ถูกหลักถูกขั้นถูกตอน ปลูกยังไงพรวนดินยังไงรดน้ำยังไงใส่ปุ๋ยอะไรเขาทำถูกต้องหมด คือไม่ให้เขาของคุณเสียหายก็แล้วกัน แต่ว่าคุณจะต้อง เป็นคนวางแผนเอง คุณจะต้องว่า ทำยังไงใช้น้ำมันเท่าไหร่ เงินเท่าไหร่ ถึงจะพอกับสิ่งที่คุณปลูกอยู่ เจอภัยแล้งนี่จะหาน้ำที่ไหนอะไรที่ไหนคุณจะต้อง ทำให้เขานะ เพราะเขาไม่มีเงินเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้เขาไม่มีเงินนะคุณมีเงินนะคุณจะต้องจัดการให้เขาคือเขาทำงานให้ ใช้สมองใช้แรงกาย มือเท้ามือตีนมี ที่จะทำให้ผลผลิตของคุณมีประสิทธิภาพ แต่คุณต้องเป็นคนที่วางแผนเอง ว่าจะยังไงเจอภัยแล้งจะเอาน้ำที่ไหนใส่น้ำมันเท่าไหร่ จะสูบยังไงซื้อปุ๋ยมากี่ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะช่วยบอกคุณเองอะ ว่าต้องใช้กี่ลูก ใช้ปุ๋ยตอนไหน ใส่น้ำตอนไหนอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะช่วยกันแนะนำแต่ว่าเขามีแต่ตัวไงเข้าใจไหมเขาทำงานเขาไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาขอแค่อาหารกินแค่นั้นเอง เขาอยู่ของเขาได้ เนี่ยเราคนประเภทเนี้ย แล้วเกิดเขาช่วยเหลือทุกๆบ้าน ทุกๆคน ถ้าเขาทำได้เนี่ย เขาคนเดียวเนี่ย แต่เขา ถ้าเขาเป็นคนที่สั่งงานได้ล่ะเขาเข้าใจทำอย่างนั้นอย่างนี้เขารู้หมด แล้วก็เขาสั่งงานได้ล่ะ สั่งทำอย่างนั้นนะอย่างนี้นะอย่างนี้แต่ว่าคุณเป็นคนออกเงินเองนะเขาไม่มี แต่เขาสั่งได้เขารู้ได้ไงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เขาบอกทุกคนทุกคนเลยทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ว่าเรื่องอะไร เนี่ยคนอย่างเงี้ย เอาไปเป็นนายกดีไหม คุณอยากได้ไหมแบบเนี้ย พูดถึง คือเขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรไง เมื่อทุกคนยอมรับนะทุกคนยอมรับว่าเขาเนี่ยมีความสามารถ มีความขยันขันแข็ง แล้วก็มีความรู้นะเขาก็มีความรู้เรื่องที่เขาทำนะ เขาสนใจเรื่องอะไรเขาก็เป็นคนที่ว่าไม่อยู่นิ่งนะเขาพยายามศึกษาหาความรู้เวลาว่างนี่ เวลาว่างคือช่วงไหนอ่ะอย่างสมมติก่อนจะนอนเนี่ยเขาก็เปิด มีไฟสักดวงให้เขา เอาไว้อ่านหนังสือไว้ศึกษามี YouTube หรือมีแหล่งความรู้อะไรก็ช่างอ่ะเขาก็จะศึกษา คือว่า มันก็จะผิดกับคนที่ไปเรียนหนังสือหน่อยล่ะ คนที่ไปเรียนหนังสือนี่คือว่าตื่นเช้ามา แต่งตัวใส่ชุดนักเรียนใส่ชุดนักศึกษา แล้วก็ ไปโรงเรียนไปวิทยาลัย ไปนั่งฟัง อาจารย์นั่งฟังครู เขาจะสอนเรื่องอะไร ฟังเขาพูด อาจจะมีการ อธิบายสาธิต เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาให้ดูเอาภาพประกอบหรือ จะมีไอ้ที่ว่าทำให้เข้าใจยิ่งขึ้นอ่ะ จะเป็นภาพจาก โทรทัศน์หรือว่าเป็นรูปภาพ ที่เขาสามารถทำให้เข้าใจอ่ะ มีเราก็มีกระดานดำคิดเลขคิดอะไรเขาจะเป็นวิชาไหนก็เรื่องเขาละ อันนั้นคือนักเรียนนักศึกษา แต่อันนี้ ตัวเขา ตัวเขาคือเขาเป็นคนทำงาน ชาวบ้านเห็นแล้วว่าเป็นคนที่ทำงานจริง แล้วก็ ศึกหาความรู้ใส่ตัวอยู่ตลอดเวลา คือว่าเขาไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะเขาหาด้วยตัวเองไง ก็ดูใน YouTube เป็นครูเขา ดูใน หนังสือพิมพ์ดูในหนังสือตำราหนังสือ ที่ว่าเชื่อถือได้อ่ะ อาจจะไปยืมที่ห้องสมุดมาอ่าน แล้วแต่ว่าเขาจะศึกษาเรื่องอะไรเขาสนใจเรื่องไหนเขาศึกษาเรื่องนั้นแหละ เวลาเขาไม่เข้าใจ ทำยังไงอ่ะ เขาก็ต้อง ปรึกษาคนที่มีความรู้ล่ะ คนไหนรู้เขาก็ไปถามเป็นยังไงยังไงหรือว่าจะลอง ถามใน YouTube ก็ได้ถ้าคุยกันได้อะไรกับใครนะติดต่อกับใครได้ จนมีความเข้าใจ ทุกๆสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งวิชาทำอาหาร ยาซ่อมรถ ซ่อมมอเตอร์ไซค์รถยนต์ เครื่องมือการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่าง การค้าการขายทำยังไงอะไรยังไงเขาก็พยายามศึกษาจากประสบการณ์เขาที่ ได้พบได้เจอ แล้วเนี่ยคนอย่างคนประเภทเนี้ย ไม่ได้ไปโรงเรียนนะหมายถึงว่าเขาศึกษา เขาไม่ความสามารถไง อาจจะไม่คือเขาอ่านอาจจะว่าเรียนมาน้อย แต่เขาอ่านออก เขียนได้ เขาพูดได้ฟังได้พูดได้ อ่านได้เขียนได้ แล้วพยายามศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเอง คือหมายถึงว่าไม่ อยู่ในโรงเรียนกับนอกโรงเรียนอ่ะ คุณอาจจะเรียนอยู่ในโรงเรียนแต่เขาไม่ได้เรียนในโรงเรียนเขาอยู่ด้านนอก แต่ว่าความสามารถของเขา ก็เป็นที่ยอมรับของ ประชาชนทั่วไปที่เขาเห็นอ่ะเขาเห็นการกระทำของคนคนนี้ แล้วคุณคิดดู คุณเรียนก็จริงคุณเรียนจนจบ นะ จบปริญญา จะปริญญาตรีโทหรือด็อกเตอร์อะไรของคุณก็แล้วแต่ หรือจะไปทาง จบทางสายวิชาชีพ ก็เรื่องของคุณอะ จบมาแล้วแล้วคุณก็สามารถเข้าไปทำงานสอบบรรจุติดหรือว่าจะไปสมัคร งานที่ไหนก็ช่างอ่ะเขาจะใช้การสอบหรือว่าการรับสมัครกรอกใบสมัครแล้วก็ แต่เขาจะคัดเลือกใครเป็นอะไรก็นั่นแหละมันก็เป็น เรื่องคุณละ สมมุติว่าได้ทำงานละ คุณก็ได้ทำงานแต่ทางนี้เขาก็ทำงานเหมือนกันชาวบ้านก็ยอมรับ คุณก็มีเงินเดือนของคุณแต่ทางเนี้ยเขาไม่มีเงิน เขาไม่รับเงิน นะ ท่านเนี้ยเขามีการเรียกตังค์ เขาบอกใครมีความรู้ความสามารถ รู้ความรู้ก็ได้ความสามารถก็ได้ แล้วแต่ว่า เขาจะเลือกใครเข้าไปเป็น ท่านี้เขาบอกอ้าวจะเอาคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอะไรความรู้สูง แล้วก็มีการสอบอะไรได้เกียรติอันดับหนึ่งยิ่งดีอะไรเงี้ย แต่ที่แน่ๆคือว่า อยากจะให้มีการ สอบ คือว่า กระทรวงสาธารณสุข ทำข้อสอบมา100 ข้อเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องการ ความรู้ทั้งหลายอะ ที่จะเอาไปใช้ในการใน บริหารประเทศอะคือว่าสามารถเป็นนายกได้ นะถ้าใครเข้าไปเนี่ยต้องสามารถเป็นนายกได้ เราควรจะให้คือว่าเราเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย จะให้โอกาส กับทุกคนอะ คือว่าที่ชาวบ้านเขายอมรับอะ ชาวบ้านเขาเห็นว่าคนนี้มีความสามารถนะมีความตั้งใจจริง น่าจะเป็นผู้นำของ ชุมชนน่าจะเป็นผู้นำของ หมู่บ้านตำบล แล้วก็ผู้นำของประเทศได้ ทีนี้อยู่ที่ว่า ต้องการจะให้ คือ พวกเราเนี่ยต้องการจะให้เขาไปเป็นอะไรดีผู้ใหญ่กำนันหรือจะเป็นนายก แล้วตัวเขาเองน่ะเขาต้องการจะเป็นผู้ใหญ่กำนันหรือนายก ตัวเขาเองแล้วก็ตัวพวกเรา ต้องการแบบไหน เราก็ต้องถามเขาด้วยเขาอยากเป็นอะไร มันจะได้ตรงกันไง ตรงความต้องการของเขา ทีเนี้ยจะต้องมีการสอบเป็นผู้ใหญ่สอบเป็นกำนัน สอบเป็น นายก เพราะว่า เราต้องรู้ความต้องดูก่อนดิเขามีความสามารถอะไร ความรู้แค่ไหน ให้กระทรวงศึกษาธิการ ทำข้อสอบออกมาเลยว่าอันนี้เป็นข้อสอบของผู้ใหญ่อันนี้ของกำนันอันนี้เป็นของนายก ถ้าใครสามารถผ่านเกณฑ์ คือว่า เกรด4ตั้งแต่80คะแนนขึ้นไป โอเค นะ เขาจะมากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนคนก็ช่าง แจกใบข้อสอบไปเลย แจกไป ใครทำได้ ผ่านเกณฑ์คือเกรด4 80คะแนนขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กำนันนายก สมมุติว่าได้ นายกก็ได้ มีอยู่ไม่รู้ว่ากี่คนก็ช่าง แต่ว่าเขาต้องการ20คน แล้วก็ผู้ใหญ่ กำนัน หมู่บ้านเนี่ย มีได้20คน ผู้ใหญ่ก็ แต่ละหมู่บ้านน่ะ แต่ละหมู่บ้านนะที่จะเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรสมมติเลย ได้อย่างละ20คนทั้งนั้นเลยแล้วก็ให้ชาวบ้านเขาเลือกอีกทีนึง แต่เนี่ยเขาเรียกว่าเสียงข้างมากว่าจะเอาใครเป็น เพราะว่าที่เลือกมาแต่ละคนเนี่ยเขาได้เกรด4กันทั้งนั้นเลย ทีนี้ก็ผู้ใหญ่ใครจะได้เป็นแต่ละหมู่บ้านกำนันกำนันคือว่า ใครว่าจะได้เป็นไหม กำนันด้วย แล้วก็มานายก ทีนี้ เอา ก็จะรู้ละเสียงหมู่มาก เสียงเขาเรียกว่าคะแนนเสียงมากนะ จะต้องเอาคะแนนเสียงมากของคนหมู่มากเขาเรียก เขาเรียกไงต้องมีคะแนนเสียงที่สูง อะไร ได้เป็นละ นะแล้วทีเนี้ยเอาไม่แน่นะ นายกนะอาจจะเป็นไอ้ เนี่ย ที่เขาไม่ได้ไปโรงเรียนกันนะ แต่เขาพยายามใฝ่หาความรู้คือว่าเขาเรียนมาน้อยก็จริงอ่ะไม่เรียนสูงไม่ได้จบปริญญาด็อกเตอร์แต่บางทีอาจจะเป็นนายกได้นะ มันอยู่ที่ความสามารถไง อยู่ที่เราใฝ่หาความรู้ใช่ไหม จริงอยู่ นักเรียนเขาเรียนอ่ะเขาเสียตังค์ใช่ไหมแต่ทั้งเนี้ย เขาไม่มีตังค์เรียนเนี่ย เขาไม่มีตังค์เรียนแต่เขาพยายามหาความรู้ของเขา เขาใฝ่หาความรู้อ่ะ นักเรียนสู้เขาไม่ได้อ่ะสอบแล้วสู้เขาไม่ได้อ่ะเขาสอบติดอ่ะ นักเรียนอาจจะสอบไม่ติดกันให้ไม่แน่ใช่ไหม บางทีคุณสอบได้ถึง ปริญญาตรีแต่เวลาไปสอบเป็นนายกจริงคุณแพ้เขา ได้ เป็นถึงไอ้สอบเป็นถึงด็อกเตอร์ พอไปสอบเป็นนายกคุณแพ้เขาก็มีไม่แน่ เขาสอบได้อ่ะ อันนี้คะแนนเสียงหมู่มากแล้วเนี่ย คะแนนเสียงไอ้ นี่มันลงมติคะแนนเสียงกัน เขาจะเลือกใคร สมมติว่าคุณก็ทำคะแนนได้เหมือนกันคุณทำคะแนนได้ ผ่านเกรด 4เหมือนกันนักเรียนก็ผ่านเกรด 4ไอ้ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ผ่านเกรด 4ทีเนี้ยอยู่ที่ประชาชนเลือกละ ว่าจะเลือกใครทีเนี้ย ระหว่างคนที่เรียนกับคนเรียนมามากกับเรียนมาน้อย เรียนในโรงเรียนพูดถึงในเรียนที่ในโรงเรียนในวิทยาลัย อยู่กับวิทยาลัยมามากในโรงเรียนมาก เพราะมันมีหลายขั้นมีหลายชั้นเนี่ยแต่ทางเนี้ยเขาเรียนมาน้อยอาจจะจบแค่ป.4 แต่เขามาเรียนข้างนอกเนี่ยเขาเรียนมาทั้งชีวิตเขาอะ เขาเรียนมาตลอดเลย คือเรียนด้วยตัวเองไง ไม่ได้ไปเรียนในโรงเรียนเขาเรียน นอกโรงเรียน เขาเรียนด้วยตัวเขาเองอะศึกษาด้วยตัวเองอยาก YouTube หรืออยากอ่านข่าววิทยุโทรทัศน์ จากหนังสือห้องสมุดไม่รู้ละ เขาไม่รู้อะไรเขาก็หาทางถาม หาหนังสือที่มีถามตอบอะไร จนเขาเข้าใจอ่ะ ก็มาอยู่ที่ว่านี่แหละ คะแนนเสียงคนส่วนมากก็จะเลือกใครแค่นั้นเอง เผลอๆน่ะ เนี่ยอีตรงนี้แหละเขาจะเลือกใครแต่ผมคิดว่า ถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าคะแนนเท่ากันเกรดสี่เหมือนกันคิดว่าจะเลือกคนที่ เรียนมามากกว่า ใช่ไหมเพราะเขาได้รับปริญญา รับปริญญาใส่ชุดรับปริญญาจาก เจ้าด้วยไงแต่ทางนี้เขา ไม่ได้ไงเขาไม่ได้รับ แต่ว่าเขาสอบติดไง สอบติดไอ้ที่ว่าความรู้ที่จะเข้ามาเป็นนายก ที่กระทรวงศึกษาธิการออกข้อสอบให้ เนี่ยแต่ตรงเนี้ยน่าจะให้ปริญญาเหมือนกันนะพูดถึงพอสอบได้ สอบไอ้ตรงที่กระทรวงศึกษาธิการเขา ทำข้อสอบให้เนี่ยถ้าใครผ่านนี่น่าจะได้รับปริญญานะพูดถึง พูดถึง แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าแล้วแต่ประชาชนจะเลือก แต่เขาเรียนมาเขาผ่านชีวิตจริงมาหมดนะ แต่ทางไอ้คนเรียนเนี่ยคือเรียนอย่างเดียวไง เรียนทางเขาเรียกมาอย่างกายวาจาใจ คือไง เป็นภาพประกอบเป็นอะไรแต่เขายังไม่เคยปฏิบัตินะคือเป็นทฤษฎีแต่ทางเนี้ยเขาโอ้ทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติเขาผ่านมาหมดไง เขาผ่านมาหมด ว่าน่าจะเลือกใคร เนี่ย เขาคือเขา ใช้ตัวเองนี่แหละ ใช้ตัวใช้ร่างกายใช้มือใช้เท้า นะมือเท้าเขานี่แหละ ผ่านการ ทำงานผ่านการ ประสบการณ์อะ ได้พบได้เจอได้เห็นสิ่งที่มันจริงๆแหละ กับไอ้ทางนั้นน่ะเรียนแต่ว่าเขาก็เห็นเหมือนกันเลยเห็นทำเป็นรูปภาพเห็นอะไร คนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้แต่ยังไม่เคยไปปฏิบัติด้วยตัวเอง แต่ว่าจะเลือกใคร นะเป็นอย่างนั้น แต่น่าจะให้โอกาส ทุกคนน่าจะให้โอกาส นะเกิดมาสิทธิเสรีภาพเท่ากันเนี่ยน่าจะให้โอกาส ถ้าเราเห็นว่าเขาเป็นคนดีจริงอะนะ คนที่มีความตั้งใจที่จะทำให้ประเทศชาติเราเจริญรุ่งเรืองน่าจะ เปิดโอกาสให้เขาได้ไปบริหารประเทศ ใช่ไหม